ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปทำนายดูดวงเสี่ยงทายนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะเออนะและที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทำบุญไม่มีการชวนลงทุนไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดระมัดระวังนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าไว้ใจใครง่ายๆอย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องการทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเลยวันนี้เราก็จะมาดู random กันเช่นเคยนะเป็นการเสี่ยงทายกันโดยใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลนะครับการทำนายทายทักของผมนี้จะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมอ้างอิงคำทำนายตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเออและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเพลินๆนะครับตามปกติผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับในการทำนายซึ่งวันนี้ผมจะเลือกใช้ไพ่สองสำรับควบคู่กันไปเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ โอเคมาเริ่มกันเลยวันนี้เราจะมาทำนาย random เสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่าเขารักคุณมากและอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตเออหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะครับ เขารักคุณมากและอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตเออเขาคือใครยังไงกันเออ จะมีคู่กันหรือไม่คราวนี้เออมาลุ้นกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับทำใจสบายๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ใบแรกก็น่ารักเลย Strange ไพ่สิงโตที่ผมโปรดปรานมากใบนี้ตัวแทนของราศีสิงห์เดือนสิงหาคมก็เด่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับราศีสิงห์เดือนสิงหาคมโดดเด่นทั้งนั้นจะเป็นราศีอื่นเดือนอื่นๆก็ได้นะครับไม่ได้จำกัดนะการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกราศีนะครับแต่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าจะเป็นนอกจากจะเป็นตัวตนของคนราศีสิงห์แล้วยังเป็นความที่เรียกว่าชีวิตคุณจะง่ายขึ้นจะเบาสบายขึ้นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายตำราสากลว่าไว้ชัดเจนเมื่อ Strange ปรากฏออกมา ชีวิตส่วนตัวของคุณจะเบาสบายง่ายดายยิ่งขึ้นปัญหาจะคลี่คลายนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองในความสัมพันธ์แปลว่าคุณจะเจอคนที่คู่ควรคนที่น่ารักคนที่อาจจะดุดันมาทั่วสารทิศไม่เคยยอมให้ใครแต่เขาจะยอมให้คุณน่ารักเลยแบบนี้สิงโตเชื่องเชื่องกับสาวแกร่งกอดกันกลมเกลียวแบบนี้นะครับความสัมพันธ์อันดีงามนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ท่านที่มีคนคบหาอยู่แล้วแปลว่ามาถูกทางแล้วเลือกถูกคนแล้วคนโสดมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจคนที่บอกว่ายังไม่มีใครเร็วๆนี้คุณมีโอกาสเจอคนที่น่ารักเออเอามารอลุ้นกัน แล้วก็อือ Temperance Balance ชีวิต keyword ของใบนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อ Temperance ปรากฏออกมาให้ใช้ชีวิตแบบสมดุลนะ Balance ชีวิตดีๆทำงานแต่พอดีพักผ่อนแต่พอดีไม่ทำงานหนักเกินไปไม่พักผ่อนนอนเยอะเกินไปกินเยอะเกินไปอะไรแบบนี้ทำทุกอย่างให้บทพอดีพอดี balance ผ่อนคลายแบบนี้แล้วชีวิตจะดีตามดวงชะตาตามหน้าไพ่ตามความเชื่อไม่ต้องเชื่อทั้งหมดแต่รับฟังไว้ได้เป็นแนวทางว่าชีวิตคุณตอนนี้กำลังดำเนินมาอย่างค่อนข้างดีแล้วปรับอีกนิดเดียวนะบางท่านอาจจะทำงานหนักไปสักหน่อยด้วยความจำเป็นโอเคอันนี้เราเข้าใจได้บางท่านเป็นเสาหลักครอบครัวบางท่านมีภาระเยอะแต่ถ้าลองหาวิธีหรือหาแนวทางใดก็แล้วแต่ที่ทำให้ร่างกายและจิตใจสุขสงบมากขึ้นพักผ่อนได้มากขึ้นผ่อนคลายได้มากขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นไปอีกโอเคมาดูกันต่อนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนี้นะโอ้ไม่ใช่นะครับเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะมาเสี่ยงทายไปด้วยกันว่าไพ่แต่ละใบที่จะปรากฏออกมาสดๆนี้นะจากการเสี่ยงทายนี้จะทำนายว่าอย่างไรมาลุ้นไปด้วยกัน นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายเออ The Empress โอ้โหเสน่ห์ของการเสี่ยงทายรับไว้เลยผมรับด้วยคนใบนี้ The Empress ไพ่คุณแม่ไพ่ตัวแม่ออกมาจักรพรรดินีใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากที่สุดอีกใบหนึ่งของไพ่ทาโร่สากลนะครับนะเป็นไพ่ major ที่ดีมากก็ความหมายใบนี้คือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขแทบจะทุกอย่างในจักรวาลนี้ตามความเชื่อ Empress จักรพรรดินีผู้มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมนะและความหมายอย่างแรกเลยคุณผู้หญิงนะถ้าได้ใบนี้นะมาเสี่ยงทายเจอใบนี้คุณมีโอกาสได้ยกระดับฐานะได้รับการยกย่องมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซส่วนคุณผู้ชายมาเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ซึ่งผมย้ำอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่นั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่หมายความว่าใช้ชีวิตไปตามปกติขยันขันแข็งตามปกติแต่จะมีโชคจากสุภาพสตรีนะครับและความหมายที่สองถ้าคุณมีคู่มีครอบครัวแล้วมีความสัมพันธ์ใดๆอยู่ใบนี้ยังเป็นไพ่คุณแม่หมายความว่ามีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสมีบุตรมีลูกได้ถ้าพร้อมนะถ้าพร้อมจัดไปถ้าไม่พร้อมป้องกันดีๆและยังมีความหมายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยด้วยว่าใบนี้คุณจะเป็นผู้เลือกจะเป็นผู้ที่มีอำนาจต่อรองในกิจกรรมกิจการใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วแต่โอเค มาดูกันต่อนะครับอืม ไม่ธรรมดาวันนี้ สามใบแรกก็สวยงามแล้วโอ้โห เขารักคุณมากและอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต อยากได้คุณเป็นคู่ครอง อืม เขารักคุณมากและอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต เขาคือใครพอจะรู้ละ คนน่ารักคนกันเอง โอ้ The Chariot ใบนี้เป็นตัวแทนของราศีกรกฎก็เด่น หรือจะเป็นราศีอื่นก็ได้ ดังที่กล่าวไปแล้วนะ ราศีใดก็ดูได้ แต่ตัวไพ่เองใบนี้คือราศีกรกฎเด่น เดือนกรกฎาคมก็เด่น ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาได้เจอกัน ราศีเกิดของตัวคุณบุคคลใกล้ชิดหรือใครก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ยังหมายถึงการเดินทางใบนี้ The Chariot การเดินทาง บุคคลที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางคนในเครื่องแบบ คนที่เดินทางเป็นประจำอะไรแบบนี้ สจวตแอร์โฮสเตสนักบิน คนที่ขับยานพาหนะ หรือคนที่ทำงานด้านขนส่งแม้แต่คนค้าคนขายเซลล์ที่เดินทางเป็นประจำโดดเด่น ถ้าคุณทำงานลักษณะดังกล่าวนี้อยู่บอกได้เลยว่าใบนี้เป็นไพ่ของคุณอย่างแท้จริง คุณมาถูกทางคุณดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ส่วนท่านที่ไม่ได้เดินทางบ่อยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะแก้เคล็ดด้วยการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้เช่นกันนะครับ ตามความเชื่อนะ บางท่านอยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหน หรือว่าทำงานที่บ้านแบบนี้ ลองหาวันว่างเดินทางพักผ่อนหย่อนใจบ้าง การเดินทางให้โชคแน่นอนประมาณนี้ และอีกความหมายหนึ่งเป็นไปได้ด้วยว่าจะมีโชคดีจากทางไกล โชคดีจากแดนไกล คนทางไกลจะมาหานำโชคดีมาให้ก็ได้ หรือแม้แต่คนที่รักคุณอยู่ตอนนี้ เขาเป็นคนไกลก็ได้เช่นกัน แต่คนไกลก็ต้องมีตัวตนนะ หมายถึงรู้จักกันจริงๆนะครับ แล้วจะแยกย้ายกันไปอยู่ต่างทิศต่างถิ่นอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องรู้จักกันจริงๆมีตัวตนนะครับ ถ้าเป็นคนไกลแบบใครก็ไม่รู้ทักมาจีบ ทักมาขอผลประโยชน์อย่าไปให้เขานะบล็อกไปเลยอย่างนั้นไม่เอานะครับ ระวังโดนหลอกนะ ต้องเป็นคนไกลที่รู้จักกันจริงๆมีตัวตนเท่านั้นนะครับ เออ คนนี้รักคุณมาก อยากได้คุณเป็นคู่ครอง เออ อยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต แล้วเขาจะ action ยังไงต่อไป คนกันเองนี่แหละ เออ โอ้โห ราชาดาบ King of Swords ใบนี้ปรากฏออกมาก็ต้องทำนายไปตามตำราสากลว่าไว้เมื่อราชาดาบปรากฏ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจอย่างแรกนะ คุณจะได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจคนในเครื่องแบบนะ หรือความหมายที่สอง ตัวคุณเองนั่นแหละที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เติบโตจะมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นโดยลำดับจากคุณงามความดีที่คุณเคยทำไว้แบบนี้ หรือสามทำนายเพิ่มเติมได้อีกอย่างหนึ่งว่า คนคนนี้กำลังจะเข้าหาคุณโดยผ่านทางผู้หลักผู้ใหญ่ ผ่านทางคนรู้จักผ่านทางครอบครัวแบบนี้เป็นไปได้ เข้าตามตรอกออกตามประตูไม่ทำอะไรส่งเดชให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจคนคนนี้มาดีนะครับ เออ มาดูกันต่อนะครับ พลังงานดีดีวันนี้ สบายใจได้ คนนี้มาดี ตราบใดที่เขายังไม่ขอผลประโยชน์คุณ ตราบใดที่เขายังไม่เบียดเบียนคุณ ตราบใดที่เขายังทำให้คุณสบายใจอยู่ไม่สร้างความเครียดให้คุณ แปลว่าความสัมพันธ์นี้ยังปลอดภัยอยู่นะ แล้วก็ โอ้เก้าไม้เท้า ภาระหนักกันทั้งคู่เลยอะตอนเนี้ย เก้าไม้เท้า Nine of Wands ตามตำราสากลว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏ มันไม่ถึงกับแย่ใบนี้ แต่เป็นเพียงการบอกเล่าหรือกล่าวแนะนำว่าช่วงเวลานี้ถ้ามีภาระหนักใด ๆ ให้ทำไปก่อน ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว ความหนักความเหนื่อยทั้งหลายจะไม่สูญเปล่า หนักวันนี้เหนื่อยวันนี้วันหน้าสบายแน่นอน ถ้าบางคนถามว่าอยากสบายตอนนี้เลยได้ไหมอ้าวก็ไปแบ่งเวลาไปพักผ่อนลองดูนะครับได้นะ ไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหาตราบใดก็แล้วแต่ทุกคนมีภาระทั้งนั้น แต่จะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละท่านไม่สามารถเหมือนกัน แต่ความก้าวไม้เท้านี้คือเหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วเกิดผลลงทุนลงแรงแล้วเกิดผลแบบนี้ทำงานไปเถิดขยันไปเถิดได้รับผลดีแน่นอนประมาณนี้ ท่านใดที่เป็นเสาหลักครอบครัวไม่ต้องกังวล คุณจะยังแข็งแรงดีมีเรี่ยวมีแรงทำงานทำการต่อไปได้ตามปกตินะครับนะย้ำเลยว่าดูเป็นแนวทางได้การดูดวงไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตนะครับ ชีวิตคนเรานอกจากจะมาดูดวงแล้วดวงชะตาโชคชะตาทั้งหลายยังประกอบไปด้วยองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมาย ให้การดูดวงนี้ไว้เป็นเพื่อนคู่คิดเออช่วยตัดสินใจที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติของคุณ อยู่ที่องค์ประกอบแวดล้อมทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ ผู้คนแวดล้อมมากมายและปัจจัยอื่นๆอีกเพียบนะครับ ประมาณนี้แต่ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีเอ้ยพูดไม่ทันขาดคำขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดี คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ผมทำนายไปเมื่อกี้นี่เอง ก้าวไม้เท้าเหนื่อยแต่ดีก้าวไม้เท้าตามด้วย The Star เหนื่อยแต่ดี ทุกสิ่งที่คุณทำไปแล้วจะส่งผลดีสะท้อนย้อนกลับมาหาคุณตอบแทนเป็นสิบเท่าร้อยเท่าโคตรคุ้มขออนุญาตใช้คำนี้ คุ้มมากๆ คุ้มจริงๆนะเหนื่อยแล้วคุ้มจากนี้เป็นต้นไปนะบางท่านจะมีโอกาสได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสเจอคนดี มีโอกาสมีชื่อเสียง การมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ยากเราแทบทุกคนมีสื่อในมือ ใช้โปรโมทผลงานตัวเองสินค้าตัวเองความสามารถตัวเองได้อย่างเต็มที่ใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะครับเรามีสื่อในมืออย่าไปบ่นใครอย่าไปด่าใครอย่าไปวิจารณ์ใครเอาสื่อที่มีใช้โปรโมทความสามารถตัวเอง คุณมีโอกาสสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตนได้ ถ้าคนค้าคนขายก็จะขายดิบขายดี ถ้าคุณมีความสามารถใดๆ คุณ present ตัวเองออกสื่อ มีโอกาสมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับอ่ะใช้สื่อในทางที่ถูกที่ควรนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ และอีกความหมายหนึ่งก็ยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่า ปัญหาใดที่เคยมีจะได้รับการคลี่คลายเยียวยาอย่างถูกต้อง และอีกคำทำนายหนึ่งแถมให้ The Star นี้คุณและเขาเมื่อลงเอยกัน ถ้าได้ลงเอยกัน จะเป็นที่รักของผู้คนแวดล้อม อืม ใครๆก็ชื่นชมคู่นี้น่ารักมาก แบบนี้เลย โอเค ไปกันต่อนะครับ ดีงาม ดีงามมากๆ แล้วก็ เออ จะเป็นยังไงต่อไปโอ้อัศวินไม้เท้าเติบโตแน่นอน ใบนี้ออกมาตำราสากลว่าไว้ว่าเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าความตั้งใจจริงคนมีไฟคนมี passion ไม่ว่าจะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่เมื่ออัศวินไม้เท้าปรากฏเราทำนายแยกเป็นสองประเด็นหนึ่งการงานคุณจะก้าวหน้าชีวิตส่วนตัวคุณจะก้าวหน้าสองความสัมพันธ์ก็มีโอกาสก้าวหน้าเพราะเจอคนศีลเสมอกันเจอคนที่มีทิศทางความคิดไปในแนวเดียวกันส่งเสริมซึ่งกันและกันมีโอกาสเติบโตไปด้วยกันได้อ้าวรับไว้เลยรับไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูกันต่อนะ พลังงานดีงามแบบนี้ รับไว้เป็นแนวทางหรืออย่างน้อยที่สุดฟังไว้เป็นกำลังใจก็ยังดีไม่ต้องเชื่อทั้งหมด รับฟังไว้ที่เหลือคุณไปพิจารณาด้วยสติปัญญาของคุณและบริบทแวดล้อมชีวิตคุณตอนนี้เจอกับสิ่งใดอยู่ ให้ดวงชะตาและการดูดวงช่วยตัดสินใจไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะครับรับไว้เป็นกำลังใจก็ยังดีนะเราอยู่เป็นกำลังใจให้กันโอ้ หกเหรียญยินดีด้วยเป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอหกเหรียญทำบุญเยอะๆสร้างกุศลเยอะๆคุณมีโอกาสโชคดีจากการทำบุญบางคนบอกว่าตอนนี้ชีวิตไม่ค่อยจะสะดวกสบายมากมายไม่สะดวกทำบุญจะทำยังไงดีถ้าคุณไม่สะดวกทำบุญหรือไม่มีทุนทรัพย์นะให้อนุโมทนาบุญกับเขาเออถ้าไม่มีทุนทรัพย์ให้อนุโมทนาบุญกับเขาเห็นใครทำบุญทำความดียินดีกับเขาอนุโมทนากับเขาเราจะได้ด้วยประมาณนี้ถ้าพอจะมีทุนทรัพย์ก็ เป็นผู้ให้บ้างบริจาคที่นู่นที่นี่ที่เลือกแล้วว่าดีอย่างเช่นบริจาคโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลใดก็ได้แล้วแต่ศรัทธาเลยแบบนี้นะสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายแต่การบริจาคโรงพยาบาลเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมยังเห็นว่าค่อนข้างชัวร์ว่าถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงๆเออการให้ไม่สูญเปล่าอย่างแท้จริงเอาตามสะดวกก็แล้วกันนะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ศรัทธาเลยเอาว่าทำบุญตามศรัทธาตามกำลังจะดีมากอันนี้คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองคนที่มารักคุณอยู่ตอนนี้เขาจะเป็นสายเปย์เขาจะดูแลคุณได้เออแต่สายเปย์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะสายเปย์แปลว่าเป็นคนใจถึงใจสปอร์ตมีกินมีใช้มักจะมีของขวัญของกำนัลติดไม้ติดมือมาให้แบบนี้นี่คือสายเปย์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงคุณแต่อย่างน้อยเขาจะไม่เบียดเบียนคุณเขาจะมาสนับสนุนคุณตามกำลังแบบนี้นะครับโอเคทำบุญทำกุศลเยอะๆนะเน้นความสม่ำเสมอเยอะๆในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าปริมาณนะไม่ใช่ทำบุญต้องเท่านั้นเท่านี้เยอะๆไม่ใช่เยอะๆหมายความว่าทำบ่อยๆทำเป็นประจำทำเป็นกิจวัตรเออแล้วก็ โอ้โห ราชาเหรียญ สายเปย์ทำบุญแล้วมาด้วยราชาเหรียญ มีโอกาสร่ำรวย ตามดวงชะตาเท่าที่เห็นตามตำราสากลว่าไว้เมื่อราชาเหรียญปรากฏ King of Pentacles คือตัวแทนแห่งอภิมหาเศรษฐีความร่ำรวย ไม่ได้หมายความว่าเสี่ยงทายได้ใบนี้เราจะรวยกันปุบปับไม่ใช่ ไม่งั้นก็รวยกันหมดแล้วนะ ให้ดูไว้เป็นแนวทางว่าคุณมีโอกาสดวงดีช่วงนี้ ถ้าคุณขยันขันแข็งราชาเหรียญคือผู้ที่มั่งคั่งจากความสามารถ จากบุญเก่า จากวาสนาเก่า จากทรัพย์มรดกหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ เรียกว่าบุญเก่าดีต้นทุนเดิมมี ปัจจุบันจึงสุขสบาย ทุกอย่างความสุขสบายทุกอย่างมีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีๆตื่นมารวยเลยไม่มี แบบนั้นมันขายฝันไม่มีนะครับนะ เราไม่ขายฝันกันเราทำนายตามจริง ความเป็นราชาเหรียญ ความร่ำรวยที่มาจาก หนึ่ง ความขยัน สอง บุญเก่า สาม สมทรัพย์สมบัติเก่าปู่ย่าตายายให้ไว้ และ สี่ ความขยันในปัจจุบันประมาณนี้ เมื่อทุกองค์ประกอบลงตัวดวงดีฟ้าเปิดด้วยอุปสรรคน้อยด้วย คุณมีโอกาสร่ำรวยได้จากความสามารถอ่านี่คือความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สอง คนที่เข้ามานี่แหละ คนที่รักคุณนี่แหละ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งด้วยกัน ดวงส่งเสริมกันตามความเชื่อคบหากันแล้วพากันไปร่ำไปรวย อ้าว ลองพิสูจน์ดูได้นะครับ ในระยะยาวอาจจะไม่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันทันใจ แต่ขอให้คุณยึดมั่นความดีความถูกต้องมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะ คนเราต้องทำดีต้องได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูสำรับที่สองนะครับ ให้ไพ่สำรับที่สองบอกเพิ่มเติมว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกับเขามีโอกาสจะลงเอยกันเร็วๆนี้หรือไม่ อืม ถ้าคนที่มีคู่แล้วมาดูคลิปนี้ได้มาดูคลิปนี้เปิดมาเจอหรือเปิดผ่านมายังไงก็แล้วแต่ ขอให้รับทราบไว้เลยว่าคู่ของคุณน่ารักมาก คุณเลือกคนได้ถูกต้อง เป็นคู่ที่น่ารักอยู่แล้ว ถ้ามีใครมาจีบเพิ่มอย่าหวั่นไหวนะครับ ถ้าคนที่มีคู่ดูคลิปนี้ คุณกับคู่ของคุณจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน ส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตจะเจอคนดีๆเร็วๆนี้ โอ้โห ราชาถ้วย เอ๊ะไม่ธรรมดา เขายกย่องคุณมาก เขามองคุณดีมากเลยอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองตัวเขาเองก็เป็นคนดี เป็นคนอ่อนละมุนละไมอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเช่นกัน เรียกว่าเป็นคนดี เป็นคนที่อย่างที่เห็นเห็นเลยนะ ราชาถ้วยนี่ไม่นิยมความรุนแรง ไม่นิยมการทะเลาะเบาะแว้ง รักสงบ แล้วก็ชอบความชอบพัฒนาตัวเอง ชอบความก้าวหน้า รักความถูกต้อง มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม และค่อนข้างเป็นคนนุ่มนวลประนีประนอมแบบนี้ คุยง่ายคนเนี้ยเออ แล้วเขามองคุณดีมากด้วย โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ เขารักคุณมาก อยากได้คุณเป็นคู่ครอง แล้วจะได้ครองคู่ไหมเนี่ย คนโสดนะ คนโสดนะ หรือคนที่กำลังมีแฟน โอ้ สี่ถ้วย อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนกันบ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะต่างคนต่างมีคุณงามความดีของตัวเอง อาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งกันไปบ้าง แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณกับเขาจะเคลียร์กันได้ลงตัวอยู่เสมอ หากจะมีปัญหาหนักนิดเบาหน่อยขอให้ใช้เหตุผลคุยกันแล้วจะดีนะครับ ความเป็นพ่อแง่แม่งอนนี้ถ้ากำลังงอนกันอยู่เดี๋ยวก็ดีกัน เออ ประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากันมาก มีหลายอย่างที่เข้ากันได้ด้วยดี แล้วก็ โอ้สี่ดาบ มีใครเหนื่อย หรืออยากพักผ่อนอยากทบทวนชีวิต มีใครอยากเปลี่ยนงานไหมเออมีคุณผู้ชมท่านไหนอยากเปลี่ยนงานไหมตอนนี้ ลองทบทวนดีๆนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดวงชะตาเท่าที่เปิดไพ่มาเท่าที่เห็นผมขออนุญาตแนะนำในฐานะกัลยาณมิตรนะว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายทำสิ่งที่ทำมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ รักษามาตรฐานเดิมไว้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้ากำลังเหนื่อยกำลังท้อทบทวนดีๆนะครับ สิ่งที่คุณมีอยู่สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ดีอยู่แล้ว อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรนะ รักษาไว้ก่อน รักษามาตรฐานไว้ก่อนนะครับ โอเค มาดูกันต่อแล้วก็อืม ความรักความสัมพันธ์ดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนจากพลังงานวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ คนมีคู่สบายใจได้ คู่ของคุณน่ารักมาก คุณจะเป็นคู่ที่น่ารักที่สุดในสายตาใครก็แล้วแต่ อย่างน้อยที่สุดคุณจะมีความสุขกันสองคนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ส่วนคนโสดก็มีโอกาสเจอคนดีๆนะครับ แล้วก็ <laughs> มาแน่ The Chariot เดี๋ยวนะ ใช่เลยจำได้ว่ามีใบแรกวันนี้ The Chariot Double The Chariot Double ออกมาแล้วไพ่ Double คือไพ่ที่ตรงกันสองสำรับ วันนี้ได้ Chariot สองใบจากสองสำรับ Chariot Double ทำนายเลยว่าอย่างแรก ความก้าวหน้าจะมารวดเร็วขึ้นเป็นสองเท่าอ้าวอย่างที่สองการเดินทางจะให้ความโชคดีกับคุณเป็นสองเท่าอ่าและอย่างที่สามถ้ามีคนไกลจะมีการเดินทางมาหากันเร็วๆนี้เกิดขึ้นอ่าเร็วขึ้นกว่าที่คิดดีไม่ดีวันสองวันนี้หรือสัปดาห์หน้าเดือนหน้าเขาอาจจะมาปรากฏตัวอยู่หน้าบ้านคุณเลยเป็นไปได้นะครับไม่ธรรมดาคนคนนี้ใจร้อนแล้วเริ่มอยู่ไม่ติดแล้วกลัวความห่างเหินกลัวความเข้าใจผิดกลัวคุณจะงอนกลัวคุณจะน้อยใจหรือแม้แต่กลัวคุณจะมีใครมาตัดหน้าไปซะก่อนอะไรแบบนี้คนคนนี้จะ action เร็วๆนี้ Chariot Double ไม่ธรรมดาเขาจะ action เร็วๆนี้แล้วสักอย่างเออเดี๋ยวมาดูซิเขาจะทำอะไร เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากได้บุญกุศลแรง อย่าไปทำให้ใครเกลียดกันนะครับบาปหนักนะยุแยงให้คนแตกกันนี่บาปหนักมาทำให้คนรักกันดีกว่าเออเชียร์ให้คนรักกันได้บุญได้กุศลชื่นใจด้วยนะแล้วก็ โอ้โหหกไม้เท้า Six of Wands พูดไปไม่ทันขาดคำว่าได้บุญได้กุศลทำให้คนรักกันเชียร์ให้คนรักกันได้บุญได้กุศลชัยชนะจะเกิดขึ้นแล้วหกไม้เท้า Victory ตำราสากลว่าไว้เมื่อใดที่หกไม้เท้าปรากฏคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดมีโอกาสสำเร็จชัยชนะสำเร็จสำเร็จสำเร็จท่องไว้เลยว่าฉันทำได้ฉันทำได้ไม่มีอะไรเกินความสามารถสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางแล้วนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณรู้ศักยภาพคุณดีอะไรที่คุณดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่าท้อถอยอย่าล้มเลิกมันกำลังจะไปสู่ความสำเร็จหกไม้เท้าชีวิตส่วนตัวคุณกำลังจะประสบความสำเร็จด้วยดีและในด้านความสัมพันธ์ทำนายว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีคุณมีโอกาสสมหวังกับเขาอ้าวมาดูเพิ่มกันหน่อยพลังงานดีงามตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเอ้ยไม่ธรรมดา อบอวลไปด้วยความรักพลังงานวันนี้ชื่นใจจริงๆโอ้โห The Magician สาธุไพ่นักมายากลไพ่นักปราชญ์ออกมาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเหลือเชื่อปาฏิหาริย์อะไรแบบนี้ถ้าคุณชอบการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบการขอพรอธิษฐานใดๆก็แล้วแต่ในทางที่ถูกที่ควรนะการขอพรในทางที่ถูกที่ควรสายขาวแบบนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าคุณเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ต่อเนื่องทำให้สม่ำเสมอ บวกกับการทำบุญทำกุศลที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้นคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จราวปาฏิหาริย์ประสบความสำเร็จเกินคาดแบบนี้อ้าวมาดูกันต่อขอใบสรุปสักหนึ่งใบนะครับสวยๆเลยวันนี้เราเชื่อมั่นตามพลังงานวันนี้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่รวมไปถึงชีวิตส่วนตัวคุณก็จะมีความสุขความเจริญด้วยถ้าคุณไม่ท้อถอยไปเสียก่อนขอใบสรุปสวยๆสักหนึ่งใบนะครับสวยสุดๆ The Star เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีหรือเปล่ามีนี่ไง The Star Double ไม่ได้ปรากฏบ่อยๆ The Star Double The Star สองใบจากไพ่สองสำรับออกมาตรงกันชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จใดๆจะทวีคูณเป็นสองเท่าจากไพ่ double ตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดแต่อย่างน้อยๆรับฟังไว้เป็นกำลังใจก็ยังดีดวงชะตาไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตดวงชะตาเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจชีวิตคุณจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณทำตัวเองอยู่ที่การปฏิบัติด้วยนะครับดวงดีแล้วอย่าลืมไปทำความดีนะโอเครับไว้เลยสวยงามสุดๆวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ